บุกจับครีมและโลชั่นปลอมล็อตใหญ่กลางโกดังสินค้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีจ่อตรวจสอบเส้นทางการเงินอาจมีเอี่ยวฟอกเงิน เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือบก.ปอศ.ตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี นำกำลังเข้าจับกุมผู้ต้องหาชายอายุ สามสิบสี่ ปีภายในอาคารเก็บสินค้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี โดยต้องหาว่ากระทำความผิดมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอมเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนแล้วในราชอาณาจักรและเอาชื่อรูปรอยประดิษฐ์หรือข้อความใดๆในการประกอบการค้าของผู้อื่นมาใช้หรือทำให้ปรากฏชื่อสินค้าเพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อว่าเป็นสินค้าหรือการค้าของผู้อื่นพร้อมด้วยของกลางเป็นโลชั่นและครีมที่มีเครื่องหมายการค้าปลอมจำนวนมากสืบเนื่องจากมีการสืบสวนพบว่าภายในอาคารเก็บสินค้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีมีการลักลอบจำหน่ายสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้าซึ่งเป็นครีมและโลชั่นโดยสืบทราบว่ามีการจำหน่ายในช่องทางออนไลน์เป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานและสืบสวน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมพร้อมด้วยตัวแทนผู้เสียหายได้ร่วมกันนำหมายค้นศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง เข้าทำการตรวจค้นสถานที่เกิดเหตุพบของกลางเป็นโลชั่นและครีมที่มีเครื่องหมายการค้าปลอมวางอยู่ภายในอาคารสินค้าโดยมีตัวแทนผู้เสียหายได้ตรวจสอบของกลางดังกล่าวยืนยันว่าเป็นสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้าของบริษัทจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โดยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ทำการสืบสวนขยายผลตรวจสอบเส้นทางทางการเงินไปยังผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องต่อไปคาดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินด้วยและสอบถามคำให้การผู้ต้องหาเบื้องต้นให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา